เอาละครับผู้ชม วันนี้อาจจะลงคลิปเยอะหน่อยนะ เยอะหน่อยวันนี้เยอะหน่อย <coughs> ก็เยอะทุกวันไม่ใช่เหรอวะ ผมรู้วิธีเปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับ มันเปลี่ยนแบบนี้นะ รอแป๊บนึงมันโหลดช้ามาก ตาย ตายังไม่หายเลยอ่ะ เราต้องกดตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น เราจะเล่นคนนี้ก่อนนะครับ ใครนะ เปลี่ยนได้ยังวะ อ๋อ เปลี่ยนพื้นหลัง เปลี่ยนแล้วมั้ง ใช่ไหม เปลี่ยนตัวละครละ
イベントが開催されていますね。早速参加してみましょうか。
เอ้ย ไม่ใช่ ลืมเลยว่าโลกนี้บินไม่ได้ ลืมไปเลยว่าโลกนี้บินไม่ได้ เอามีซับด้วย
バトルの準備は万全ですか？
ทำไมของอาฟูนะถึงบินไม่ได้วะ
整えましょう。
ฝึกฝน มันเปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอวะ โอเค มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนแบบนี้มั้ง เดี๋ยวนะ โหลดฟ้าจังวะ เริ่มเกลียดละ เริ่มเกลียดละ เริ่มไม่ชอบแล้วตอนนี้ เราดูใหม่เลยนะครับ เราดูใหม่อีกรอบเลย รีฟา เราต้องเน้นถ้าไม่ตายเป็นหลักนะครับ บันทึก
準備はしっかりと整えましょう。
โอเค ลุยกันเลย
私の出番だね。
รีฟามาอยู่แทนอาซึนะ
さあ、今日も張り切って楽しんじゃい
ก่อนอื่นผมขอเล่นเป็น เล่นแบบธรรมดาก่อนนะครับ เราค่อยไปหาวิธีใช้ท่าไม่ตายนะ ขอเล่นแบบธรรมดาก่อน แล้วเราค่อยไปใช้ท่าไม่ตายนะครับ เพราะว่า มันลำบากนิดนึงการใช้ท่าไม่ตาย <laughs> เราไม่เก็บการตายแล้วกันนะ เราแค่มาเล่นธรรมดาเฉยนะครับ การตายเราไม่เก็บก็แล้วกัน มันโหลดนานนิดนึงนะขออภัย เครื่องผมช้าด้วยแหละ Let's go เอาเลื่อนผิดจะเลื่อนผิดดิ <laughs> รีฟาก็อยู่ตรงนี้ด้วย รีฟา <coughs> ทำไปทีละตัวนะครับต้องขออภัยด้วยที่ทำหลายตัวไม่ได้ ผมอยากทำแบบว่า ทีละตัวพอครับ ทำหน้าปกคลิปมันจะได้เท่ๆหน่อย ติดปัญหาเกมมันโหลดช้าด้วยแหละครับ เราก็จะอยู่แต่เขาวงกตนี่แหละไม่ไปไหนหรอก
サクッと倒しちゃうよ。
วัด
サポート
โคตรเท่อะ
行きましょう。
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะแหลกๆวะ คาถามายา เอาไปกิน
一本取ったよ。このまま押し切るよ。
เออ เออ เปลี่ยนตัว เราจะใช้สวิตช์นะครับแป๊บนึง ก็ใช้สวิตช์ก่อน เอาเดี๋ยว ทำไมมันไม่สวิตช์ให้ผมวะเอาใหม่ดิ <laughs> ยังไงวะเมื่อกี้นี้ แบบนี้แหละ ถ้าโจมตีธรรมดานะครับ แบบนี้นะ จ้อ รีฟาบินได้ไหมวะ รีฟาบินไม่ได้นะครับ เอาไปกิน เอาไปกิน โอเค ประมาณนี้แหละ ต่อไปเราก็จะเข้าไป เล่น ทำให้ตายแล้ว
絶好調。このまま勝ち続けよう。
ไม่มีซับนะครับ
やりました。見事な勝利でしたね。
ไม่มีซับก็ต้องขออภัยด้วย ไม่ผมขออภัยทำไมวะ <laughs> มันเป็นเพราะตัวเกมไม่ใช่เหรอ โอเคครับคุณผู้ชม ด่านที่เหมาะสมเป็นด่านที่2นะครับ ด่านที่เหมาะสมที่เราควรจะใช้ถ้าไม่ตายนะ เพราะว่าผมไปเทสดูแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาตัวเวล1มาเทสก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ <laughs> เวล1แม้แต่ไหน เมื่อกี้นี่เกมมันหลุดด้วยนะครับ มีคนมาเกมหลุด ออกเข้าใหม่มันหลุดนะครับ เฮียมากนะครับ อยากให้อัปเดตตรงนี้บ้างเลย อยากให้อัปเดตตรงนี้มันช้ามากเลย แล้วก็ทดลองกับแต่กับคนนี้นะครับ เพราะว่าบอสตัวอื่นไม่น่าทำได้ผมว่า ผมต้องไปเช็คดู บทอื่นๆแล้ว คราวหน้าจะได้มาทำแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่า3ตัวนี้ผมอัพเลเวลมันเยอะ มันอาจจะตีแรงนิดนึง แล้วก็ต้องเล่นกับตัวนี้นะครับ เล่นกับตัวอื่นไม่ได้ ประเด็นอะ <laughs> มันตีแป๊บเดียวตายตัวอื่นอะ บอสด่านที่2เป็นด่านที่โหดมากนะครับ บอกเลย ไอ้บทอื่นๆที่มันอัปเดตใหม่เนี่ย บอสกระจอกทุกตัวนะครับ ยกเว้นบทที่2 บทที่2นี่มหาภัย มหาไวร้าย ผมจะมาใช้ท่าไม่ตายของรีอานะครับ
サクッと倒しちゃうよ。
เดี๋ยวจะสอยให้ร่วงเลย ไม่ใช่รีอาเดี๋ยวรีไฟ <laughs> รีอามาจากไหนวะ เออ อ๋อ แข็งแกร่งมากอีนี่ ก่อนอื่นเราต้องหาทางใช้ท่าไม่ตายให้ได้ ชอ เฮ้ย ชอ เอออัศนะนี่แหละเหมาะสุดแล้ว เออเหมาะสุดที่สุดแล้วอัศนะเนี่ย เฮ้ย ซอ ซอ ซอฮึบ โอ้ย เริ่มไม่เหมาะแล้ว <laughs> เริ่มไม่เหมาะแล้ว ซอ ไม่นะอาซึนะคุงตายซะแล้ว เฮ้ยรีฟาไว้ก่อน เอาอาซึนะมาก่อน ความเสียหายรุนแรงมากตอนนี้ เข้าใจแล้วนะ ก็อีนี่มันเก่งนี่หว่าให้ทำไม่ได้นะ มันเก่งขนาดไหนก็น่าจะรู้นะ อีก90วิเท่านั้น โอเคพอดีเป๊ะเลย เท่สุดๆไปเลยค่ะโอ้โห เตรียมตัวไว้หอยหลอด สวิตช์ออนก่อน รีฟ้า
この攻撃に耐えられる？
เอามันมีแบบนี้ด้วย <laughs> คุณผู้ชมครับเอาใหม่เลย ผมอยากจะทำของอาซึนะบ้าง โอ้ยเฮียมันมีแบบนี้ด้วย โอ้ยกูไม่รู้ไง กล่าวไว้แล้วเชียวต้องมีแบบนี้ด้วย ไม่น่าทันนะตอนนี้ อ๋อ เอ้ย เฮ้ยหลบเร็วหลบเร็ว โอ้ยเฮีย อ๋อ โอ้โห โหดจังวะไอ้นี่ มันโหดกว่าเดิมไหมวะไอ้เหี้ย มันเสียทั้งหมด30แล้วกูเสียเลย กูเปิดกาชากูไม่เคยได้อะไรเลยนะครับไม่สนใจ เปิดกาชาไม่เคยได้อะไรกูไม่สนใจด้วย เอามึงรีบอะไรหนาวะไอ้นี่ เฮ้ย สวิตช์เออ โอ้ โอ้ยตายตายเฮ้ย นี่ เป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะ โอ้ เอ้ยอัฟนะรีฟ้า โอ้เกือบตายเกือบตาย เออ โอ้โหเหี้ย จะใช้ถ้าไม่ตายทีมึงยากขนาดนี้เหรอวะ นี่เป็นเกมที่ใช้ <laughs> เป็นเกมที่ใช้ถ้าไม่ตายยากมากดูดิเหี้ย ห้องดิ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โหเต็มเต็มเลยครับพี่น้องตายตายสนิท เอ้ย สุดยอดตรงไหนแล้วดูดีๆก่อนว่ามันสุดยอดตรงไหน อาเฟนะของผมใช้ไปแล้วนะครับ ยังไงวะ อาเฟนะแหละไปอาเฟนะแหละ เจ๋งมาก รีฟ้า สวิตช์แป๊บนึงสวิตช์แป๊บนึง เออตาย อาซึนะความหวังของหมู่บ้าน ไหนๆก็ไหนๆเราปิดฉากมากันเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เล่นนานนะมารอบนี้ <laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ยหอยนี่ มันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้โหตาย ตายช่วยดอกนี้ ดีฟ้าต้องปิดฉาก
私たちのチーム強いでしょ。
โอเคมันไม่มีซับนะครับมันไม่มีซับ ทำใจแล้วล่ะทำใจแล้ว
やりました。見事な勝利でしたね。
เป็นด่านที่ยากมาก แต่มันก็เป็นด่านที่ให้เราลองถ้าไม่ตายได้ แค่ด่านเดียวนะครับ ด่านอื่นมันลองไม่ได้แล้วเว้ย ลองได้แค่ด่านนี้ ถ้าไม่ตายอาซึนะผมก็เก็บให้แล้วนะครับเก็บให้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ เก็บให้ทุกอย่างแล้ว <laughs> part ที่แล้วไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้ได้อะ part ที่แล้วถ้ารู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ทำไปนานแล้วลืมไม่รู้ ไม่ใช่ลืมไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง ไม่เคยใช้ท่าไม้ตายมาก่อนด้วย ถือว่าโอเคแล้ว ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ part หน้านะครับ ก็ พอจะเดาได้หรอกว่าเป็นตัวอะไร โอ้ ไม่ใช่ ลืมเลยว่าโลกนี้ บินไม่ได้ โลกนี้มันบินไม่ได้เหรอ ยังไงกันแน่นะ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ